ใครที่ใช้รถเกียร์ออโต้อยู่นะครับ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆประหยัดทั้งเงิน แล้วก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ จะบอกว่างี้นะครับสำหรับรถเกียร์ออโต้เนี่ยมันก็จะมีสายเกียร์อยู่ ซึ่งไอสายเกียร์เนี่ยมันก็จะมีบูชอยู่ แต่ทีนี้ถ้าเกิดปัญหาก็คือหมายว่าบูชเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการแตก ซึ่งถ้าบางคนเนี่ยถ้าไม่รู้ว่ามีเฉพาะบูชขายเนี่ยบางคนก็อาจจะไปซื้อ ทั้งสายเกียร์มา ซึ่งถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ทีนี้มันก็อาจจะไปเปลืองตังของเราโดยเปล่าๆนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่า สำหรับรถที่ใช้ระบบเกียร์ออโต้อยู่เนี่ยมันก็ มีนะครับเฉพาะบูชแยกขายนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าไอ้บูชที่ผมบอกเนี่ยมันคือตรงไหนอะไรยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่า บูชสายเกียร์เนี่ยมันคือตรงไหนอะไรยังไงครับเผื่อเพื่อนๆที่เจอปัญหาอยู่จะได้ ประหยัดเงินไม่ต้องไปซื้อสายเกียร์ทั้งเส้นมานะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูเลยบอกไปตอนต้น
ที่ผมครับผม
นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ บูชนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้นะฮะนี่เพื่อนๆดูสังเกตดูดีนะ ตรงนี้มันจะเป็นบูชนะครับ เป็นบูชพลาสติก ซึ่งถ้าเวลามันแตกเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการเข้าเกียร์ บางคันก็อาจจะเข้า ไม่ค่อยได้เลยนะครับ บางคันบางทีเลื่อนตำแหน่งเกียร์ไปแล้วเกียร์มันก็อาจจะไม่เปลี่ยนให้ นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะฮะอย่างนี้ ทีนี้อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าเกิดบางคนนะครับ ถ้าไม่รู้ว่ามันมีบูชเฉพาะ ตัวนี้แยกขายมานะครับ บางคนก็ไปซื้อทั้งเส้น แบบนี้เลย ซึ่งมันก็ได้นะครับตามที่บอกเลย แต่นี้ราคามันก็อาจจะ แพงตามรุ่นของเขานะครับ แต่เกิดใครซื้อไหวก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ทีนี้นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราจะประหยัดนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันก็จะมีเฉพาะบูชขายนะครับ ตัวหนึ่งก็ หลักร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวนี้หลักร้อยหลักสิบก็มีแล้วแต่ยี่ห้อ นะครับ ก็จะมีทุกๆรุ่นให้เราเลือกนะครับ นี่ประมาณนี้ นะฮะก็ ไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็แค่จะมาแนะนำนะครับ ความประหยัดเผื่อใครที่เกิดปัญหานี้อยู่จะได้หาดูนะครับ เฉพาะบูชไปใส่ได้นะครับ พอใส่แล้วก็ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่ มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็หาดูเฉพาะบูชได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปผมดูแล้วมีสาระความรู้ก็ กดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ จะได้ทำคลิปการเลือกดูการเลือกซื้ออะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ